ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะ เดือนที่ดาวไปตรีโกณร่วมธาตุดินกับลัคนาราศีมังกรถึงห้าดวงด้วยกัน คำว่าตรีโกณร่วมธาตุดินหรือว่าตรีโกณร่วมธาตุนั้นก็ทำให้ลัคนามันมีความเข้มแข็งมีความโดดเด่นขึ้นมายังไงล่ะครับ ห้าดวงที่ผมพูดถึงตรงนี้นะครับประกอบไปด้วยดาวมฤตยูที่อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็ดาวพฤหัสที่เพิ่งย้ายมาในวันที่สามสิบเมษายน ถัดไปก็เป็นดาวพุธที่ย้ายในวันที่เจ็ดพฤษภาคม ดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่สิบสี่พฤษภาคมและดาวศุกร์ น่าจะย้ายในวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะผมคิดว่าผมจำได้ถูกต้องแม่นยำนั่นแหละนะครับ การที่ดาวขยับตรีโกณร่วมธาตุแบบนี้ทำให้ชะตาได้พบกับความสำเร็จ สิ่งที่ลงมือทำนะครับจะสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันมากยิ่งขึ้นแล้วดาวพฤหัสเองก็ยังได้ตำแหน่งเป็น นะครับเออ อุดมอัมพุเกณฑ์อยู่ นะครับแต่ว่ามันส่งผลดีในระยะยาวๆแต่ในช่วงจังหวะตรงเนี้ย นะครับหนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ พฤษภาคมงานจะมีความสำเร็จดีอย่างต่อเนื่องแต่อาจจะต้องดูนะครับงานเพิ่มเติมจากที่ของเดิมที่ทำอยู่ก็อาจจะมีอะไรบางอย่างเพิ่มเติมแต่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสนุกสนานแฮปปี้กับมัน นะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในช่วงประมาณวันที่สิบเอ็ดจนถึงสิบห้า สิบหกจนถึงยี่สิบ ช่วงเนี้ยชะตามีเสน่ห์แต่ดูให้ดีนะ คนที่เข้ามาชอบเนี่ยว่ามันโสดจริงไหม มันอาจจะมีใครที่มาชอบพอกับเราแล้วก็สถานะยังไม่ค่อยเคลียร์ก็ดูให้ดีก็แล้วกัน นะครับอย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีมังกร นะพอมาถึงช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าชะตาก็มีความแฮปปี้ดีขยับดีขึ้นไปอีก นะครับแล้วก็ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดช่วงนั้นงานมีความสำเร็จดีแต่รู้สึกอื่นๆกับเรื่องความรักเล็กน้อย ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นดาวนะครับดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนของคุณโคจรอยู่ในเรือนการเงินตรงนี้พักใหญ่ๆแล้วแล้วก็มีดาวเกตที่เพิ่งย้ายมาสัมพันธ์กับดาวเสาร์ การเงินจะคล่องตัวขึ้นนะครับจะมีแหล่งรายได้เข้ามา สองสาม ทางด้วยกัน หรือไอ้ที่มันได้อยู่มันอาจจะเพิ่มเติมขึ้นมาจากเดิมก็มีความเป็นไปได้ แล้วก็เป็นชาวลัคนาราศี มังกรนะครับถ้าเกิดคุณมีโปรเจกต์หรือคิดอยากจะทำอะไร นะโอกาสที่จะมีความสำเร็จจากการได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเป็นไปได้สูงมาก ดาวพฤหัสโคจรสัมพันธ์อยู่กับดาวศุกร์ซึ่งดาวศุกร์ได้เกษตราธิบดีแล้วดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ ดาวเจ้าเรือนการงานโคจรสัมพันธ์อยู่กับดาวพุธเป็นคู่ธาตุน้ำสัมพันธ์อยู่กับดาวอาทิตย์เป็นคู่สมพลสำคัญอยู่กับสัมพันธ์อยู่กับดาวพฤหัสเป็นคู่ทรัพย์สิน แค่นี้ก็เกินพอแล้วน่าจะมีข่าวดีเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานนั่นแหละ ส่วนชาวลัคนาราศีมังกรใครที่รองานอยู่ นะครับก็มีโอกาสจะได้งานที่ถูกใจหรือใครที่จะผันตัวเองไปเป็นเจ้าของกิจการช่วงจังหวะตรงนี้ก็เอื้อประโยชน์ให้กับตัวของคุณเองไม่น้อย เมื่อกี้ผมได้อธิบายถึงเรื่องของการเงินให้ฟังไปแล้วว่าการเงินจะขยับดีขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีมังกรจัดสรรปันส่วนเรื่องการเงินได้ไม่ค่อยดีครับใช้จ่ายสิ้นเปลืองนะครับแล้วก็มีความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยมีวินัยในเรื่องการเงินแต่ในเดือนพฤษภาคมนี้กลับกลายเป็นว่าคุณจะมีวินัยในเรื่องของการเงินหรือเก็บเงินเก็บทองได้มากยิ่งขึ้น ดาวอังคารและราหูที่ไปร่วมกันอยู่นะครับเป็นคู่ธาตุลมนั้นดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่กับดาวอังคารก็ทำให้การเงินการทองของคุณสะพัดดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน เมื่อกี้ผมได้เกริ่นนะครับเรื่องความรักไปแล้วบางส่วนขออธิบายให้ฟังเพิ่มเติมว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่นะครับคุณมีเสน่ห์ทีเดียวนะแต่ว่าคนที่เข้ามารักมาชอบเนี่ยผมอยากจะให้ชาวมังกรดูให้ดีนิดหนึ่ง มันอาจจะเป็นคนที่มีสถานะไม่ค่อยเคลียร์นักแล้วอยากจะมาชอบเรา หรือใครคนใดคนหนึ่งที่มาในลักษณะที่ เราดูแล้วไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าคนคนนี้จริงใจหรือเปล่าก็ขอให้ดูให้ละเอียดขอให้ดูให้รอบคอบส่วนชาวลัคนาราศีมังกรที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ความสัมพันธ์ดำเนินไปได้อย่างดี happy กว่าช่วงที่ผ่านมาเอาเป็นว่าดวงความรัก happy ดีขึ้นก็แล้วกันนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะพยากรณ์ให้ชาวลัคนาราศีมังกรได้ฟังกันชัดๆ ชาวลัคนาราศีมังกรอีกนั่นแหละนะครับในช่วงจังหวะตรงนี้ ดาวศุกร์และดาวพฤหัสไปอยู่คู่คู่กันแล้วก็ไปอยู่กับดาวมฤตยูถ้าอยากจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากมีโอกาสที่จะทำได้สำเร็จหรือทำแล้ว happy มีความรู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่ได้ลงมือทำนะครับมีผลประโยชน์ที่ดีตอบแทนกลับมาซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ ซินแสหมิงนะครับเดินทางดูฮวงจุ้ยและบรรยายฮวงจุ้ยมาแล้วแทบจะทุกจังหวัดของประเทศไทยและในต่างประเทศในบางประเทศนะครับ ท่านใดต้องการนะครับจัดฮวงจุ้ยบ้านให้ดีรับกับฮวงจุ้ยในยุคที่เก้าที่กำลังจะมาถึงตรงนี้ ฮวงจุ้ยซินแสหมิงต้องเอาเข็มทิศจีนไปวัดองศาที่สถานที่จริงนะครับถึงจะแนะนำออกมาให้จัดไปตามนั้นเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับทุกท่านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ไลน์ Official ไอ ดี นะครับ แอท Master หมิง หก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  ขอให้สุขเฮงรวยทุกท่าน